สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาซื้อรถ10ล้อเทรลเลอร์หัวยาวนะครับผม คันนี้เลย วันนี้พิกัดอยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่บ้านอวยศรี ตอนนี้เหลือ6ล้อแล้วครับจากรถ10ล้อเหลือ6ล้อแล้ว คือเจ้าของรถบอกว่า เทรลเลอร์ไม่สมรถแม็คโครคันนี้นะครับก็เลยอยากเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ มีรถแม็คโครแล้วก็ มีรถดัมด้วย จะเปลี่ยนเทรลเลอร์คันใหม่นะครับเทรลเลอร์คันใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ารถ10ล้อคันนี้เป็นเครื่องตัวไหน สำหรับรถ10ล้อหน้ายาวเทรลเลอร์คันนี้วางเครื่องเป็นเครื่อง Isuzu 6BB นะครับ Isuzu 6BB 145 แรงม้านะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีนะครับ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับของ TX หน้ายาว คานหน้าเดิมของ TX หน้ายาวนะครับ ไปดูพวงมาลัยว่าใส่ ธรรมดาหรือ power นะครับไปดู พวงมาลัยเดิมนะครับ เกียร์นี้ใช้เป็นเกียร์ล็อก6เกียร์เดินหน้านะครับ แต่เป็นเซฟคันนะครับผม ระบบเบรกหม้อลมดูดธรรมดานะครับ คัดซี ไม่สวยนะครับคัดซีไปหมดแล้ว มาดูกันนะครับว่าจากรถ10ล้อทำไมถึงเหลือ6ล้อ นี่นะครับลูกค้าถอดไปใส่รถ นี่นะครับ ถอดเพลาหน้า ไปใส่รถ6ล้อคันนี้นะครับ มันเป็นเฟืองท้ายฟูโซ่นะครับ ใส่6ล้อดำ แต่มีเพลาให้นะครับเพราะว่า6ล้อดำคัน นั้นเป็นเฟืองท้ายของฮิโน่ มีเปลี่ยนให้ จะลากกลับได้ไหมนี่ ก็ โซ่รัดไว้แล้วผมว่าน่าจะลากได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อาจจะเข็นกลับได้ คัสซีไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่สวยบวม แท่นแหนบก็เป็นของ TX หน้ายาวเดิมๆเลยนะครับ เหลือแต่ตัวตามนะครับเหลือแต่ตัวตาม ก็พอลากเข็นกลับบ้านได้นะครับเนี่ย น็อตอ้าว1ตัว2ตัว3ตัวกลับบ้านได้บ่เนี่ย น็อต1ตัว2ตัว3ตัว เดี๋ยว ค่อยเอาน็อตมาจากบ้านสัก2-3ตัว มาขันใส่กลับบ้านได้ครับ
รถเทรลเลอร์กับแมคโครผสมกันเพื่อแล้วขายออก
ช่วงหางก็มีเหล็กดีม สอดกับ ตรงไม้เป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ เห็นไหมครับ เสริมเหล็กดีม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กดีมนะครับ เสริมทุกตัวเลย คือจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับเห็นลูกค้าบอกว่า แบตเตอรี่ไม่เสียพอมีไฟแต่ว่าไดสตาร์ทมันไม่ทำงานครับ
เรื่องแมคโครนำแหน่ แมคโครนำ มัน
นี่นะครับแมคโคร
แมคโครกับรถมันผสมกันนะเพิ่นก็เลยขายคันเก่าออก
โกเบ เทรลเลอร์ไม่สมแมคโครต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ <laughs>
ย่อมขาดว่ามันบ่เป็นตาใส่เนาะเที่ย
ครับผม
มันใส่ดีก็บ่ได้
เดี๋ยวผมพาไปดู เฟืองท้ายที่ จะเอาให้กับ10 ล้อเรา ที่ถอดออกจากรถดำ
เรื่องท้ายตัวนี้
เอาของ10 ล้อมาใส่6 ล้อเนาะ เพราะว่าของ10 ล้อตัวนี้มันเป็น เฟืองท้ายของฟูโซ่ เอาจาก10 ล้อมาใส่นะครับ
เรื่องตัวนี้มันแล่นหันขนาดนี้
โอ้เหรอ
มันเป็นรอบเลย
ครับก็คือจะเอาตัวนี้แทนเนาะ
ครับของอีโน่ตัวนี้
แต่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ยกขึ้นข้างหลังก็ลากไปได้แล้ว
ครับยกขึ้นข้างหลังด้วยเนี่ย
ครับผม
ผมมียกให้หรอก
ครับ
มันรอมัน
เอาแมคโครยกให้เลย
บืนบ่อยากมันหลอบไว้
คือปกติใส่ตัวนี้มันบืนบ่ออก
ครับ
โอ้มันรอบเร็วรอบจัดก็เลย เอาจาก10 ล้อตัวนั้นมาใส่เพราะมันเป็นฟูโซ่เนาะ
ครับ แห้งกว่าเก่าเลยเฮีย
แห้งแล้วครับแห้งแล้ว
ผมใส่ร่องมึงแล้ว
<laughs> แม่นปะ
นี่แกหน้าผมขึ้นมานี่
โอ้อันนี้คือว่ามาเปลี่ยนล้อไหม
ครับเปลี่ยนเพียงไหม
โอ้ใส่นานแล้ว
ครับ
ลองดูแล้ว
ครับลองแล้ว แกขึ้นมาขี้ดินลมๆมันโอ้ยบุยบุยขึ้นมาเลยนะนี่บืน
ครับ
ของผู้โซ่ตัวนี้
<laughs> อันนี้ช่างกำลังเชื่อมแม็คโครเชื่อมปุ้งกีแม็คโครนะครับ ช่างใหญ่ทำเองเลย ที่ผมจะรู้ว่าได้มาซื้อรถ10 ล้อคันนี้ก็ไปซื้อเหล็กฉากที่ร้านนะครับเนี่ย เมื่อเช้าไปซื้อเหล็กฉากที่ร้านผมเนี่ย ก็เลยบอกว่าไปซื้อรถเทรลเลอร์ให้หน่อย ว่าจะเปลี่ยนเทรลเลอร์คันใหม่มันไม่สมกับรถแมคโคร ครับผม ก็เลยจัดให้เลยครับ ก็บรรยากาศดีด้วยเนาะ
ครับ
ออกมาอยู่โดนไหมครับมองนี่
บ่น่ะอยู่ตรงนี้เขาก็สิอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนบ่
ครับประมาณนี้
ก็ ไว้เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ตัวไหนก็ชำแหละให้นะครับผม อยากได้เฉพาะหางมันก็แยกนะครับหรือว่าอยากยกทั้งคันก็ได้นะครับ อยากได้เฉพาะเครื่องอยากได้เฉพาะเกียร์ แยกได้หรือว่าทั้งคันก็โอเค ผมพาเดินดูรอบๆอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ